กัด
ดูดิว้ายดูแม่เล่นนะว้าย
กินดวงตา
อร่อยไหมลูก
รสเป็นไงคะลูกรสชาติเป็นไงคะ
ตึกไง
สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการซูกัสฮาทีวีค่ะ
เย
เย้
้
วันนี้นะคะ คุณแม่จะพาน้องซูกัสนะคะ จะมารีวิวเยลลี่ลูกตานั่นเอ
เย้โห
ง พี่ๆนะคะ ขอกันมามากเลยนะคะ คุณแม่ก็เลยจัดให้เลยค่ะ นี่ มีอะไรบ้างคะน้องซูกัส
นี่ดูนี่มีลูกโลกด้วยนะ
มีรูปโลกด้วยนะคะ นี่แล้วก็มีรูปตาทั้งสองแบบนะคะ
นี่ ใช่
เราจะลองชิมกันดูนะคะ ว่าจะอร่อยหรือจะไม่อร่อย ถูกใจน้องซูกัสคุณแม่หรือเปล่าคะลองแกะกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ เราจะมารีวิวอันแรกกันก่อนนะคะพี่ๆนั่นคือ Polly Pop Eye นั่นเองเย้เอาน้องซูกัสจะเอาสีอะไรคะ
เย้มา
สีแดงสีแดงคือแม่
สีแดงอ่ะสีแดง
ถือว่าดีนะคะพี่ๆอ่ะ
แกะกันเลยดีกว่าดูว่ารสชาติ
คุณแม่แกะ น้องซูกัสแกะเองค่ะ
อ๋อไม่เอา
อ้าว จะโลกก่อนค่ะคุณพ่อยังไงก็ยังสนใจโลกในการบีบนะคะ
อ่ะ
พี่ๆนี่อย่างนี้จะออกมาง่ายๆดูสิคะเหมือนในนั่นนะคุณพ่อเหมือนสลามเหมือนกันนะคะ นี่เอาน้องซูกัสชิมเลยค่ะ โอ้โหเหนียวมากนะคะเนี่ยมันเป็นเยลลี่นะคะจะหนึบๆหน่อยคุณน้องซูกัสกิน อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะรสชาติเป็นไงคะไม่ต้องยกค่ะลูกรสชาติเป็นไงคะ อร่อยใช่ไหมคะอย่างนี้แสดงว่าอร่อยนะคะพี่ๆเดี๋ยวคุณแม่ลองชิมได้ไหมคะ
ให้คุณแม่ชิมบ้างดูสิ
คุณแม่ชิมหน่อยสิคะอร่อยไหม
คุณแม่ชิมหน่อย เป็นไง
มันเหมือนเยลลี่นะคุณพ่อนี่ผลไม้อะค่ะ
นะ
อันนี้อร่อยมากนะคะเหมือนรสองุ่นนะคุณพ่อข้างในมีอะไส้องุ่นนั่นเองเนี่ยค่ะเยิ้มเชียวนะคะโอ้โห
ลองกินลองกินลองกิน เป็นไง
อร่อย
รีวิวเยลลี่ลูกตาดีกว่าเนี่ยเขาอยากดูเยลลี่ลูกตาแย่แล้วนะ
เราไปเยลลี่ลูกตากันดีต่อคุณพ่อ เอาสีอะไรคะ
เรามาดู สีแดงนี่แหละแกะเลยแกะเลยแกะเลยครับ
สีแดง มาแล้ว
มาแล้วครับโอ้โหดูดวงตาสิ
น้องตุ๊กตาทำอย่างนี้ก่อน
ใหญ่มากเลย
แล้วก็เอาสีนี้กับสีนี้ผสมกัน
โอ้ แกะทุกอันเลยดีกว่าแกะทุกอันเลยคุณแม่ว่ามันมีสิทธิ์นะอันนี้เรามีสองแบบนะวันนี้เรามีแบบนี้ด้วยนะครับนี่
ใช่ เราก็ชิมทั้งสองแบบนะคะว่ารสชาติจะเหมือนกันไหมกัด
ใช่ลูก ดูดิว้ายดูแม่เล่นนะ ว้ายน่ากลัวเราจะไม่กลัวนะ
น้องสุกัสทำมั่งน้องสุกัสทำมั่ง
ใส่ตาบ้างเราใส่ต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 าว้า
แม่สอนให้น้องสุกัสจับตรงนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
ยน่ากลัวจัง เว้
ว้า
ย อะไรอ่ะ โอเค
หนึ่งสองสาม
ไหนดูดิโอ้โหมันเป็นลูกงี้นะโอ้ดูดิมีดวงตาติดออกมาด้วยนะ
วู้ฮู้ โอ้โหคุณพ่อดูสิ
โอ้ย
น้องสุกัสดูสิ
ครับกินเลยกินเลย
กินดวงตาเอาดีนะ <laughs> กินดวงตา
อร่อยไหมลูก
รสเป็นไงคะลูก
รู้สึกไง
รสชาติเป็นไงคะ
ปลาแรมปลาแรมเค็มขี้มือแม่เปล่า
รู้สึกว่าเหมือนจะหวานๆว่าคุณพ่อน้องสุกัสชอบกินนะคะเยลลี่
ฮะ เป็นไงไหมลูก ฮะ
กัดไม่เข้าเหรอคะลูกพี่ลีพี่ไลนะคะโอ้โห กินลูกตา น่ากลัว
อ่าแม่กินบ้างดิอ่ะ เป็นไงบ้าง
มันก็เหมือน เยลลี่เหนียวๆคุณพ่อโอ้โหมีไส้ <laughs> ไส้เยิ้มเลยค่ะ
อ่ะลองกิน อ่ะลองชิมใช่ลองชิมไส้ลองนี่ไส้โอ้ดูไส้เหมือนเลือดเลยนะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างไส้
ว่าสตรอเบอรี่คุณพ่อเปรี้ยวมาก
<laughs> เป็นเปรี้ยวปี๊ดเลยนะเดี๋ยวเราสกัดชิมดิสกัดชิมดิ ลองชิมไส้แล้วก็ไม่เอานะ ลองกินหน่อยลองชิมหน่อย
ถ้าต้องการเขารู้ค่ะพี่ๆแล้วให้คุณย่าให้กินนะคะ
ดูไส้ดูไส้ แม่ลองดิว่าไส้มันเหมือนกันไหมเมื่อกี้มันเป็นไส้สตรอเบอรี่ใช่ไหมเรามาลองดูสีเขียวดูว่าเป็นไส้อะไร
เดี๋ยวลองดูสีเขียวก่อนสีเขียวก่อนค่ะ
ดูสีเขียวที่เป็นไส้อะไรเอาไส้แม่แกะ
1 2 3
แม่แกะแล้ว
อ่ะแม่แกะก่อนนะแม่แกะอ่ะโอ้นี้อันนี้แตกเลยค่ะคุณพ่อ
อุ้ยดูไส้แตกเลย ไส้แตก อ่ะลองชิมลองชิม ลองไส้ลองสกัดกินนะ เป็นไง
<laughs> อันหน้าดูแย่นะคะ
สงสัยมันจะเปรี้ยวนะฮะ เป็นไง
เปรี้ยวมากคุณพ่อ
อันนี้ รสชาติอะไร
มันเหมือนโคลาโคล่าเหมือนกันค่ะแตกต่างแค่สีตาข้างนอกนะคะคุณพ่อ
อ๋อแต่ว่ารสชาติด้านในเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันเลยค่ะเปรี้ยวๆเหมือนโคลาโคล่าคุณพ่อเปรี้ยวขึ้นฟันเลยค่ะ
นึกว่ามีแบบสามสีสามรส
เดี๋ยวเราจะลูกโลกอีกรอบหนึ่งนะคะ
เราโลกดีกว่า
1 2 3
แป๊ะโอ้โหดูดิเสียงอย่างกับมะพร้าวแตกอะ
นี่เหมือนเราเปิดเนี่ยคุณพ่อ
ว้า วลูกโลก
ต้องค่อยๆเขี่ยนะคะ
ชิมกันดีกว่าน้องสกัดชอบกินลูกโลกนะ
รู้ว่ามันจะเป็นแบบอร่อยอะค่ะคุณพ่อหวาน
แม่ชิมเลย
เนี่ย
เป็นไงโอ้ดูดิเป็นไส้
แต่ลูกโลกมันจะไม่หวานเท่าตัวตานะคุณพ่อ
ใช่
ลูกตาจะหวานกว่าจะเปรี้ยวกว่าค่ะอันนี้จะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่แต่ออกหวาน
อร่อยไหมสรุปว่าลูกตากับลูกโลกอะไรอร่อยกว่ากัน
อร่อย ลูกโลกค่ะคุณพ่อ
ลูกโลกอร่อยกว่า
ลูกโลกจะหวานหวานนะคะไม่เปรี้ยว
เดี๋ยวเรามาลองชิมอันนี้มั่งจานนี้ก็เป็นลูกตาเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะนะคนละแบบกันค่ะ
แต่คนละแบบนะฮะ
อ่ะคุณแม่จะลองเปิดดูนะคุณพ่อ
อันนี้เป็นของเยอรมันนะฮะนี่ลูกตา ของเยอรมันนะอันนี้จะเป็นของจีนนะครับ
นี่ 1 2 3นี่เหมือนกันค่ะวิธีเปิด ก็เหมือนกันเดะเลยค่ะคุณพ่อ
ใช่แต่อันนี้จะไม่มีลูกตาติดมาด้วยเห็นไหม
อันเนี้ยลูกตาก็จะไม่ติดออกมาจะเป็นกลมๆทำอย่างเดียวค่ะคุณพ่ออ่ะน้องสุกัส
ใช่ อ่ะลองชิมลองชิม ของก็ชอบกินอันนี้นะ อันเมื่อกี้เหมือนจะเปรี้ยวเกินไป
เป็นไงคะ
กัดเลยลูกกัดงับเลย แม่กินโชว์
แม่จะลองสีส้มนะคะคุณพ่อ
อะไรจะกินนะเขาก็รอดูอยู่นะ
<laughs> ลีลานิดนึงค่ะ เชฟลีลานิดนึงค่ะ
กินเคี้ยวเลยนะเคี้ยวให้น้ำสตอน้ำไส้อะข้างในอะแตกมาเลย
เนี่ยคุณพ่อแม่จะลองหยิบ ลอง
เดี๋ยวมันจะดูเหนียวเหนียวนิดนึงโอ้ดูดิ
บีบ จะสีคล้ายๆกันนะคุณพ่อ
ใช่ลองชิมดิ
สีคล้ายๆกับ รูปโลกอะค่ะแล้วก็ตัวนั้นน้ำคล้ายๆกันกับลูกตา
ใช่ คล้ายๆกัน แต่แค่มันไม่มีตัวลูกตาติดออกมาด้วยเป็นไงบ้าง
ลูกตอง ลูกตาของตัวนี้นะคะจะเปรี้ยวกว่าค่ะคุณพ่อเปรี้ยวมากๆแต่ตัวนี้ยังไม่เปรี้ยวค่ะลูกไส้คล้ายๆโลกค่ะคุณพ่อ
อืม อ๋อ
ไส้จะคล้ายๆตัวนี้เลยโลก จะไม่เปรี้ยวค่ะ โอเคค่ะอร่อย
สกัดอาปากเลยนะ
แต่ความเหนียวของนี้เหนียวกว่านะคุณพ่อ
ใช่ก็ดูแล้วอันนี้จะ
ของจีนเหนียวกว่า จะไม่เหนียวมากค่ะ
ไม่เหนียวมากพ่อชอบอันนี้นะมันดูดวงตามดูใหญ่ดี
อันนี้ค่ะคุณพ่อเปรียบเทียบได้เลยค่ะเนี่ย
นี่
ลองเปรียบเทียบไส้
ดูดิโอ้อันนี้มันจะเป็นแบบติดมาที่
ที่พลาสติกเลยค่ะ
ตัวพลาสติกแต่ตัวนี้มันจะอยู่ในเจลลี่เลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ข้างนอกก็ไม่เหมือนกันคุณพ่อสีนี้จะเป็นสีอ่อนๆกว่าสีแดงดูอะไรเขาลูก
โอ้
<laughs> ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีเข้มกว่าสีแดงเข้มกว่าคุณพ่อ
โอเค
ลายจะไม่เหมือนกันเนี่ยสติกเกอร์ก็จะไม่เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมคะนี่ของจีนอันนี้ของเยอรมันค่ะ
ใช่คุณแม่จะเล่นมายากลนะฮะ
นี่คุณพ่อเดี๋ยวก่อนค่ะ
เออ
เห็นไหมว่าความแตกต่างไม่เหมือนกันคุณพ่อไส้อันนี้จะเป็นขาวๆอันนี้จะเป็นขุ่นๆเนี่ยความเหนียวความหนืดนุ่มอันนี้จะหนืดกว่าคุณพ่อจะเหนียวกว่าอันนี้จะนุ่มๆเด้งๆกว่าค่ะเนี่ย
โอเค
มาคุณแม่บีบให้ดู
เดี๋ยวคุณแม่เล่นมายากลให้ดู
ค่ะ
ทำลูกตาหลุดทำลูกตาหลุด ทำลูกตาหลุดทำลูกตาหลุด
เนี่ยคุณพ่อ
ว้าลูกตาหลุดดู
สุการดูสิ
แม่ตาหลุดแม่ตาหลุด
สุการดูสิ
กลัวแล้วแม่ตาหลุดแล้วเฮ้ย
สุการดูสิ
เอ้า แกล้งแม่ด้วยนะโอ้โห
นี่คุณแม่หลอกไม่ได้นะคะพี่ๆเดี๋ยวนี้สุการน้องสุการรู้มากอ่ะ
ให้น้องสุกัสทำบ้างดิให้น้องสุกัสทำ
สุการทำมั่ง
อ่ะใส่
ไม่ค่ะน้องสุการไม่กลัวค่ะพี่ๆ
โอเค
เอาไปแปะแปะหน้าผากน้องสุการ
ได้ไหมไม่เอา
พี่ๆคุณแม่จะแกล้งน้องสุกัสนะทำเป็นผีหลอกละ น้องสุกัส
เฮ้ยแม่เป็นผี ว้าวว้าวผีผีผี กลัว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 
ผีหลอกผีหลอก
ว้า ว
ผีหลอก
เอาไม่กลัว ไม่กลัว
ไปหาของเล่นมาสู้กับแม่นะคะพี่ๆ แล้วก็จบนะคะกับการรีวิวเยลลี่ลูกตาแล้วก็เยลลี่โลกด้วยนะคะ
โอ้โห
โหทั้งสองแบบเลยนะคะถ้าพี่ๆชอบกันนะคะก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะแล้วก็คุณแม่ก็ให้ความแตกต่างนะคะว่า2อันเนี้ยแตกต่างกันยังไงนะคะถ้าพี่ๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้น้องซูกัสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายเย้